สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ ขอเล่าต่อในตอนนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันในหัวข้อเรื่อง สาม ระดับการทำงานเพื่อสร้างความสำเร็จนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยเราได้พูดกันเกี่ยวกับเรื่องของความขยันนั้นเนี่ย ถ้าเราเข้าใจแล้วก็ประยุกต์ใช้ตามหลักการของอิทธิบาทสี่นะครับ แล้วก็เรื่องทุนนิยมได้เนี่ยเราก็จะสามารถทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จ แล้วก็ตอบโจทย์ได้นั่นเองครับ ซึ่งก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องในเรื่องของระดับของการทำงานเนี่ย เราลองมาดูตัวอย่างของการประยุกต์ใช้อิทธิบาทสี่กับการเล่นบาสเกตบอลกันก่อนนะครับ ฉันทะเนี่ยก็เปรียบเสมือนว่า เขามีความรักในกีฬาบาส วิริยะเนี่ยก็เหมือนกับเขาขยันในการชูตบาส จิตตะเนี่ยก็คือการที่เขาเนี่ยมีสมาธิในการเล็งนะครับ วิมังสาก็เปรียบเสมือนการที่เขาเนี่ย ปรับมุมองศาในการชูตบาสให้ลงแป้นนั่นเอง ส่วนความเข้าใจในเรื่องของทุนนิยมเนี่ยก็คือการหยุดซ้อมบาสเมื่อรู้ว่าโลกเขาเนี่ยไม่มีใครเล่นบาสกันแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าใจหลักการนี้แล้วนะครับ เรามาดูสิ่งที่คอยกำหนดความสำเร็จของเรากันนะครับ โดยมันแบ่งออกเป็นสามระดับนะครับ ระดับแรกเนี่ย ก็คือทำเพื่อเสร็จนั่นแหละครับ ก็ประมาณว่าฝึกซ้อมชูตบาสเนี่ยตามที่โค้ชกำหนดเขากำหนดมาเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นนะและทีเนี้ย เราก็ทำทรงๆให้มันเสร็จทำให้มันเสร็จๆไป ซึ่งคนเหล่านี้นะครับ คนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเราเนี่ยก็จะทำงานเช่นนี้แหละครับ ก็คือทำให้มันเสร็จๆไป เขาจะหาเวลาทำมันให้ได้เร็วที่สุดนะครับ โดยไม่ได้สนใจสิ่งอื่นเลย เลือกที่จะทำทำทำมันให้เสร็จไปนะครับ ซึ่งต่างกับระดับที่สองนะครับ ในระดับที่สองเนี่ยก็คือทำเพื่อทรัพย์ เขาก็อาจจะเล่นบาสในลักษณะที่ถูกจ้างมาให้ชูตไม่ลงบ้าง ถูกจ้างมาให้คล้ายๆกับล้มมวยครับ ล้มบาสเนี่ยทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บบ้าง ถูกหลอก ถูกโกง ว่าง่ายๆก็คือทำเพื่อเงินอย่างเดียวแหละครับ ไม่สนใจศีลธรรมใดๆทั้งสิ้น ไม่สนใจเพื่อนมนุษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ ซึ่งต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ กับทั้งสองระดับที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือในระดับที่สามในระดับที่สามเนี่ยก็คือการทำเพื่อความสุข ก็ประมาณว่าเขาซ้อมชูตบาส เพราะว่าเขาเนี่ยชอบเล่นบาสจริงๆ ตั้งใจมากกว่าผู้อื่น เรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับ การที่เขาเนี่ยได้ทำในระดับสูงสุด ไม่ใช่เขาเนี่ยทำเพื่อแค่ความสุขของตัวเองนะครับ แต่เขาทำให้คนอื่นเนี่ยมีความสุขไปด้วยนั่นเองครับ ก็เช่นการที่เขาเนี่ยทำให้คนรอบข้างเขานะครับ ภูมิใจ โค้ชเขาภูมิใจ หรือแม้กระทั่งกองเชียร์เขาเนี่ยได้ดีใจไปกับความสำเร็จของเขานั่นเองครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเกิดความท้อแท้ได้ยากนั่นเองครับ เพราะความสุขของเขานะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนงานของเขาว่าเขาจะซ้อมหนักแค่ไหน ว่าเขาจะทำหนักหน่วงแค่ไหนนะครับ หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินรางวัลเงินที่เขาจะได้รับนะครับ ความสุขของเขาเนี่ยมันไม่มีวันหมดนั่นเอง ถ้าเขายิ่งทำนะครับ เขาก็ยิ่งยิ่งมีความสุข แล้วก็ผู้อื่นเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เขาทำ ก็คือทุกๆคนที่เขาได้เชียร์เขาได้ภูมิใจในตัวเขาเนี่ยได้มีความสุขไปกับเขาไปโดยปริยายนั่นเองครับ แต่ถ้าหากเราทำแค่เพื่องานนะครับ เมื่อมีงานใหม่เข้ามา เราก็จะทุกข์เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ หรือถ้าหากเราทำเพื่อทรัพย์ เมื่อมีงานไหนที่เราทำแล้วเราได้เงินน้อย เราก็จะสุขน้อยลงอีก แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย เราได้ทำงานเพื่อความสุขแล้ว ตอนที่ผู้อื่นมีความสุขเนี่ย เราก็จะได้รับความสุขนั้นไปด้วยนะครับ ก็ขอสรุปแก่นสำคัญของหลักการทำงานให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือว่าถ้าหากเราทำงานให้คนยอมรับหรือชื่นชมนะครับ เราก็จะมีความสุขเมื่อเขาเนี่ยยอมรับหรือชื่นชม แต่หากถ้าเราทำงานเพื่อชนะผู้อื่น เราก็จะมีความสุขก็ต่อเมื่อเราได้ชนะคนคนนั้นนั่นเอง แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ เราได้ทำงานเพื่อเรียนรู้และเติบโต เราก็จะมีความสุขในทุกขณะที่เรากำลังเรียนรู้และเติบโตไปนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การทำงานที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการทำงานเพื่อสร้างความสุขให้กับตนเองและผู้อื่นนั่นเอง เราก็จะได้ทำสำเร็จได้ทรัพย์สินเงินทอง และได้มีความสุขอย่างที่เราปรารถนานั่นเองครับ เราลองมองดูตัวเองนะครับ ว่าเราเนี่ยหางานที่เรารักจริงๆได้หรือยัง เราพบหรือยัง ลองหาตัวเองให้พบนะครับว่าสิ่งนั้นเนี่ยเราทำได้โดยง่ายหรือเปล่า ถ้ามันทำได้ง่ายนะครับ แล้วมันทำได้ต่อเนื่องยาวนานมาแค่ไหนนะครับ เรายังคงทำสิ่งนั้นเนี่ยต่อๆไปอยู่หรือเปล่า ถ้าหาพบแล้วนะครับ นั่นแหละครับก็คือสิ่งที่เราเนี่ยรักมันอย่างแท้จริง และสิ่งนั้นแหละครับจะนำเราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริงนะครับ ครับวันนี้ขอเล่าต่อก็คงขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังนะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่กับขอเล่าต่อนะครับ